ใครอยากได้รถอีโคคาร์นะครับผมผ่อนเริ่มต้น สามพัน กว่าบาทนะครับผมฟังคลิปนี้ให้จบบอกเลยว่ารถปีใหม่ๆแน่นอนนะครับผมไปดูกันครับ สวัสดีครับมาพบกับเซลกาฟิลนะครับผมคนเดิมนะครับผมอ่ะวันนี้นะครับผมพาไปชมนะครับรถเข้าใหม่นะครับสดๆร้อนๆเลยนะครับผมบอกเลยว่าเข้าศูนย์บริการเช็คศูนย์ตลอดนะครับเจ้าของเดิมนะเป็นรถที่ turn จาก Nissan อุบลมือหนึ่งของเราเลยนะคันนี้นะครับผมเป็นรุ่น Almera หนึ่งจุดสอง ตัว E นะครับตัว Sportech นะครับผมตัวมันได้ change แล้วนะครับผมปี สองพันสิบเก้า นะก่อนจะมาเป็นโฉมใหม่นะครับเป็นโฉมตัวเทอร์โบนะครับ หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบนะครับผมคันนี้เข้ามาใหม่ๆยังไม่ทำเก็บรายละเอียดอะไรเลยนะครับ option ก็เหมือนเดิมเหมือนที่คลิปที่แล้วมานะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดู option คร่าวๆแล้วกันนะคันนี้นะครับผมกระจังหน้าของเขาเนี่ยเป็นแบบ V-Motion นะครับเป็นสีโครเมียมนะครับเป็นสไตล์ของรถ Nissan Almera เลยรุ่นนี้โลโก้ของเขาเป็นโครเมียมนะครับมีช่องระบายภายในห้องเครื่องนะครับรูใหญ่เลยนะครับผมตัวนี้โคมไฟหน้าขนาดใหญ่นะเป็นไฟฮาโลเจนมาพร้อมกับไฟเลี้ยวตัวตัวนี้ก็จะมีไฟ daytime ด้วยนะครับส่องสว่างตอนกลางวันนะด้านข้างนะครับในส่วนของด้านข้างของตัวล้อรถเนาะตัวนี้นะครับได้แม็กอลลอยนะครับผมปัดเงามาด้วยนะตัวนี้เป็นแม็กจากโรงงานเลยนะขนาดยางของเขาเนี่ยในรุ่นนี้เนาะ หนึ่งแปดห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบห้า ยางของเขาเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนมานะยังใช้งานได้เยอะๆเลยตัวสเกิร์ตนะครับผมมาจากโรงงานเลยนะครับในส่วนของตัวกระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวตัวเพื่อให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นอ่าตัวนี้ก็จะเป็นโครเมียมนะครับมือจับของเขาฟิล์มลูกค้าเดิมติดมาให้เรียบร้อยบอกเลยว่าฟิล์มยังใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับด้านหลังของเขานะครับมีสเกิร์ตให้เหมือนกันเนาะมีเซ็นเซอร์ถอยสามจุดตัวนี้สปอยเลอร์จัดมาให้เรียบร้อยไฟท้ายขนาดใหญ่ส่องสว่างได้อย่างชัดเจนเลยในตอนคืนเนาะนะครับมีกล้องด้วยกล้องถอยเนาะตัวนี้จะเป็นรุ่น Sportech เขาจะเขียนอยู่ด้านหลังเนาะคันนี้ Almera ตัวนี้ก็จะมีไล่ฝ้าหลังมาให้ด้วยเนาะในรุ่นนี้อ่านะครับคันนี้ก็บอกเลยว่าขนาดยังไม่เก็บรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับยังสวยๆขนาดนี้เลยเนาะในส่วนของเจ้าคันนี้นะครับผมเดี๋ยวฟิวพาไปดูภายในว่าคันนี้สวยและเดิมๆขนาดไหนมีอะไรแต่งเติมไปบ้างนะครับผมไปดูกันครับ ครับผมมาอยู่ในตัวห้องโดยสารเจ้า Nissan Almera คันนี้นะครับผมผมบอกเลยว่าภายในของเขาเนี่ยครับ Nissan Almera ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับผมกว้างนั่งสบายนะคันนี้อ่าตัวนี้นะครับเป็นพวงมาลัยแบบสามก้านนะครับผมเพื่อดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเนาะตัวนี้ก็จะสามารถปรับระดับได้นะครับผมอ่ากระจกนะครับผมไฟฟ้ารอบคันนะครับผมอ่าตัวนี้ก็จะมีฝั่งออโต้ฝั่งคนขับเนาะส่วนกระจกมองข้างเนาะตัวนี้ก็พับเก็บไฟฟ้านะครับพับไฟฟ้าได้ด้วยเนาะตัวนี้ราคาผมบอกเลยว่าคันนี้ ราคาถูกกว่าป้ายแดง สองแสน กว่าบาทแน่นอนนะครับผมอ่ะตัวนี้นะครับแอร์แบ็กคู่หน้าให้จัดมาเรียบร้อย ส่วนของหน้าจอให้มาขนาด เจ็ด นิ้วเป็นจอ Android สัมผัสเนาะไอต่อ Android ต่อบลูทูธได้เนาะดู map อะไรได้หมดเลยนะคันนี้ดู YouTube ดูอะไรได้เนาะตัวนี้ในส่วนของแอร์นะครับแอร์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นแอร์แบบ manual เนาะสามารถปรับได้หลายระดับเลยนะครับผมเบาะผ้ากำมะหยี่จากโรงงานนะครับ ตัวนี้ลูกค้ายังไม่ใส่เบาะหนังมาให้เพิ่มเติมเนาะตัวนี้ก็จะที่เก็บสัมภาระเนาะเก็บเอกสารอะไรต่างๆ มีที่เสียบช่อง เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ด้วยตัวนี้ เลขไมล์คันนี้ครับผมลืมบอกไปนะครับผมเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเท่านั้นนะถือว่าไมล์น้อยมากๆ แล้วก็รถคันนี้เข้าศูนย์บริการตลอดนะครับผมเข้าศูนย์เช็คตลอดเลยนะครับ มั่นใจอะไหล่แท้รับประกันนาน หนึ่ง ปีนะครับผมอ่าของ Nissan ของเราเองนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันว่าคันนี้มันกว้างขนาดไหนนะครับเจ้าอเมร่าคันนี้เนาะอเมร่าคันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยในการเดินทางไกลเนาะก็สามารถนั่งสะดวกสบายนะครับผมนี่โอ้โหกว้างเลยนะครับผมสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับที่พักแขนคอนโซลกลางก็มีมีที่ใส่แก้วหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับผมอ่าสี่จุดเลยนะครับผมแล้วก็ลูกค้าเดิมยังมีติดพรมนะครับด้านล่างมาให้ด้วยนะครับทั้งคันเลยนะครับตัวนี้ถือว่าโอเคเลยรถก็พร้อมใช้งานนะครับผมพาไปดูในส่วนของโครงสร้างหลักกันว่าเจ้าคันนี้เคยมีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำมาหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวพากันไปดูนะครับไปกันครับ อ่ะมาครับผมเนี่ยแกะยากเลยนะ <laughs> เดี๋ยวสักครู่นะครับเอาแบบเรียวๆเลยนะครับโครงสร้างหลักของเขานะครับผมบอกเลยว่าเม็ดอาร์คนะครับเดิมทุกจุดแน่นอนนะครับยางขอบประตูเนี่ยดึงไม่ออกเลยเนาะไม่ไม่เคยแกะเลยนะตัวนี้อ่ามาดูตัวจริงได้นะครับเรารับประกันให้จากศูนย์ Nissan มือหนึ่งเลยนะครับผมตัวนี้นะครับผมด้านหลังก็ไม่มีชนมาเลยนะครับผมอ่านี่ครับยางยังไม่ใช้เลยนะครับตัวนี้อ่าตัวนี้เดิมๆเลยนะครับ ยางจากโรงงานนะครับผมตัวนี้สวยๆเลยนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คเรารับประกันให้นะครับไม่มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำนะตรวจเจอเรารับซื้อคืนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่าเดิมๆนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว scuff plate ด้านล่างตัวนี้เป็นอเมร่าแท้นะครับผมลูกค้าเดิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องกันว่าคันนี้ห้องเครื่องสวยแค่ไหนไปดูครับ อ่ะมาครับผมมาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันบ้างนะครับผมตัวนี้นะครับขนาดเครื่องยนต์ของเจ้า Nissan คันนี้นะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะครับเจ็ดสิบเก้า แรงม้า สาม สูบแถวเรียงนะครับผมตัวนี้เป็นอัตราเฉลี่ยนะครับเป็นรถอีโคคาร์ที่อัตราเฉลี่ยน้ำมันอยู่ที่ ยี่สิบ กิโลลิตรนะครับในรุ่นนี้เนาะตัวนี้ก็จะสามารถเติมน้ำมันนะครับ อี สิบ เก้าหนึ่งเก้าห้า ได้เนาะเม็ดน็อตฝากระโปรงนะครับผมเดิมๆไม่มีถอดเลยนะครับผมโครงสร้างหลักโครงสร้างหน้านะครับผมคานหน้า เดิมๆรูกลมๆอย่างนี้เลย เครื่องแห้งอย่างนี้เลยนะครับผมมอกอะไรก็ยังอยู่ครบเลยเนาะคันนี้ผมบอกเลยสวยๆเดิมๆอย่างนี้ลูกค้าชอบไหมครับผมอ่ะถ้าชอบเม้นให้ผมเลยครับคอมเมนต์มาเลยนะครับผมกดหนึ่งก็ได้นะครับผมอ่ะใครชอบเจ้าคันนี้อยู่ใครอยากได้โปรพิเศษนะครับผมโทรหาฟิวได้เลย หรือว่าทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างเดี๋ยวมีที่ปรึกษาการขายโทรหานะครับผมหรือว่าโทรหาฟิวเลยก็ได้เนาะส่วนตัวเลยนะครับผมเจ้าคันนี้เนาะ Nissan Almera หนึ่งจุด สอง E Sportech ตัวมันเชงนะครับผมคันนี้ปี สองพันสิบเก้า ป้ายแดงนะครับผม ห้าแสน กว่าบาทนะครับผมวันนี้คือจัดโปรโมชั่นมือสองคันนี้ราคาวันนี้นะครับเอาไปเลยโปรพิเศษเนาะราคานี้เลยนะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ผ่อนเริ่มต้น สามพัน กว่าบาทใครอยากได้โปรนี้เนาะเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับฟิวช่วยผ่อนหนึ่งปีนะครับผม สามพัน กว่าบาทเนาะอ่าแล้วก็งวดที่สิบสามแล้วก็ผ่อนปกติเนาะประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะครับใครอยากได้โปรนี้ก็สามารถโทรหาฟิวได้นะครับผมอ่าต้องเครดิตดีเท่านั้นนะครับผมวันนี้ก็ใครสนใจคันนี้จะซื้อสดหรือตัดจัดไฟแนนซ์ก็สามารถทำได้เนาะก่อนออกไปเราก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้แล้วก็ฟรีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้สองครั้งนะครับเขาเรียกบริการแพ็กเกจ safe safe เนาะเดี๋ยวฟิวซื้อให้เลยนะครับตัวนี้ก็มูลค่าประมาณ สี่พัน กว่าบาทบริการรถสไลด์ให้ด้วยตัวนี้เรารับประกันจากศูนย์ Nissan เลยนะครับรับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะค่าเป็นแบรนด์ Nissan เนาะหรือว่าทุกคันในโชว์รูมของเรานี่แหละเรารับประกันให้หมดทุกคันนะครับไม่มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำแน่นอนนะครับผมใครสนใจนะครับก็โทรหาฟิวได้เลยนะครับผมโทรมาเบอร์ที่ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด เก้า นะครับยินดีรับสายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะแล้วก็ปรึกษาฟรีนะครับผมโทรหาฟิวเลยนะครับเรื่องเครดิตเรื่องอาชีพนะครับโทรหาฟิวได้เลยเนาะอยาก มีรถหรือว่าอาชีพเราอ่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้โทรหาฟิวได้นะครับโทรมาเลยนะครับผมเบอร์ขึ้นให้ด้านบนนี้นะวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะครับผมเออแล้วก็ถ้ามีลูกค้าก็แนะนำมาหาฟิวได้นะเดี๋ยวฟิวทำค่าแนะนำให้สูงสุด หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมวันนี้ฟิวก็ขอตัวลาไปก่อนฝากเจ้าคันนี้ไปด้วยกดติดตามด้วยนะครับว่าคลิปหน้าจะเป็นคันไหนอีกนะครับผมเข้ามาใหม่เรื่อยๆเนาะก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ